อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ นะครับกลับจาก งานนะครับ
โชว์จิ้งหรีด
เราจะกลับโรงแรมกันวันนี้ โดยที่การเดินครับ ระยะทางประมาณ สองกิโลนะครับสองกิโลก็สัมผัสนะครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศบ้านเรือนสองฝั่ง
โอ้บ้านนอกชิบหายบ้านเรือนสองฝั่ง
ของ ประเทศจีนนะครับ ก็จะมีทั้ง บ้านเรือนแบบ แบบโบราณกับตึกที่กำลังสร้างใหม่นะครับนี่ เมืองนี้จะเป็นเอ่อเมืองในหุบเขานะครับ ก็จะเป็นภูมิประเทศแบบ
ชื่อเมืองอะไรครับ
พันซุนหัว เมืองพันซุนหัวนะครับ นี่ครับ นี่นี่น่าจะเป็นโรงแรม นะครับ
แต่เราพักห้าดาวครับ
ที่นี่เขาจะขับรถเอ่อ ชิดขวานะครับ ชิดขวา พวงมาลัยอยู่ซ้ายนะครับ